สตอเบอรี่ปัน่นนมสดสองมาพร้าปั Chicken, ่นนมสดหนึ่งแ,แล้วก็นักเก็ตสองชิ้นไฟสองแล้วก็พิซซ่าน้าซีฟูดเก้านิ้วนะครับหนานุ่มเพิ่มชีสนะครับหนึ่งแล้วก็แม็กเบอร์เกอร์เนื้อหนึ่งเพื่อเพิ่มชีสนะครับนี่เพิ่มองไปแล้วก็เพิ่มซอสชีสนะครับโอเคเต็ดเรียอร้อย